Good morning ครับผมทุกคน สวัสดีตอนเช้าวันที่2นะครับ เช้านี้ก็คุณเป็นคนแรกนะครับผมที่ผมได้ตื่นมาคุยด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร แต่รู้ว่าตอนนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกัน โอ้ย เมื่อคืนนอนดีมากเลยทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปเมื่อวานนะฮะ ใครยังไม่ได้ดูหรือว่าใครหลงมาในคลิปนี้นะครับ ก็สามารถไปรับชมได้ในคลิปของเมื่อวานนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับทริปวันนี้ก็เราจะมาตกชิงหลิวกันนะฮะทุกคน หลังจากไม่ได้ตกชิงหลิวเนี่ยนานมากนะฮะ ทริปนี้เป็นทริปแรกในรอบ ประมาณ 2 เดือนได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างนอกทุกคน บรรยากาศไม่โคตรฟินเลยทุกคน โอ้โห จะมีสักกี่คนนะครับที่แบบตื่นมาแล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศแล้วก็มาตกปลาได้เลยนะ Good morning ครับผม
Good morning ค่ะเช้านี้ได้ไป2ตัวแล้ว
ได้ครับวะ สุดยอดเลย ตื่นมาก็ได้ปลาเลย สุดยอด ปลาอะไรครับ
ปลานิล2ตัว หัวเท่านี้ ตัวเท่านี้
<laughs> สวัสดีครับพี่เนท
สวัสดีตอนเช้าครับผม
เป็นไงฮะ เมื่อคืน
หนักไปหน่อยครับ
อะไรหนัก
นอนหนักไปหน่อย
<laughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยวเช้านี้ผมจะทำกับข้าวให้พี่ๆกินนะครับ
เป็นเมนูอะไรจานุ
ตามรุ่นดีกว่า
เอ๋เนาะตามนี้ดีกว่า แล้วแต่ครับ กลิ่นโชยพันกล้องมาเลยเว้ย
พี่คุ้งหุงข้าวเลยจ้ะ ทุกคนคิดดูว่าตอนเนี้ยกลิ่นหอมไม่หอมเลยฮะ นู่นฮะ เอ้ย อันนี้คือ
ตื่นแล้วครับทุกคนตื่นแล้ว
เป็นไงครับเมื่อคืนครับ
บรรยากาศดีครับผมไม่หนักมากเท่าไหร่เมื่อคืน
อะไรไม่
ดื่มไม่หนัก
ต้องเป็นแบบนี้ เห็นไหม เนี่ย
คือเผาต้องเผาให้มันดำทั้งดุนน่ะจะนุ
ใช่
จะนุเผามันแบบดำแดงไง
มันต้องออกมาอย่างนี้นะ
ใช่มันจะได้เหลือง
พอก่อนนะ พอก่อนนะ พอละ
พอหรือยัง สุกแล้วเนาะ
ครับผม ที่ไหนวะ
มาแล้วมาแล้วหมด ไปแกลง
โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผมทุกคนไปเดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากัน หิวมากตอนนี้ ไปเลยครับผม ดูบรรยากาศทุกคน ได้นั่งกินข้าวแล้วก็นั่งดูเบ็ดด้วย
เปิดข้าว
กินข้าวสิ ผมว่าเมนูจัดโน่เนี่ยต้องอร่อยสุดแน่นอนนะ
เฮ้ยเมนูผมอยู่นี่
ฮะ
เอาน้องชิมเมนูนี่
ครับผม
ไอพวกนี้มันแบบเดี๋ยวมันเฟกไง
เอามาดูหน้ามันหน่อย
ดูน้ำก่อนนะไป
จิ้มน้ำก่อนเลยหน่อย เอาความจริง
เอาความจริง
เอาความจริงล้ำก่อนล้ำบ่ล้ำ
มา
ครับ
เหมือนมันกัดฟันอุ้ยเลยมัว จิ้มจิ้นหน่อยจิ้มจิ้นหน่อย โอ้โหอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
กินกระลำน้ำกระไรผม
นี่ เป็นไง
จุหรือเปล่า
นี่นะ ถ้าสี่คนนี้นะห้ามกินนะเมนูผม
มันต้องเจอคนจริง
มิ้นแบบว่ากลัวที่สุดไง
จะได้ยำปลากระป๋อง
ได้เว้ย ได้เว้ย
เดี๋ยวชิมน้ำดิ
ไอ้กินน้ำยังนอกเขาก่อนเลย
เหมือนวะ เหมือนผัดเผ็ดเหรอ
นี่นะ
เหมือนผัดเผ็ดหมูป่า
โอ้หอน
ไอ้ยะ
เอาไปนะ
อร่อย
ขม
เฮ้ยถึงกับอู้บอกออกหัวอร่อยเกินอ่ะพี่เนทคิดดูดิ เฮ้ยเป็นไงวะ
ทำไมทุกคนอืมกันหมดเลย
อร่อยอร่อย
เป็นไง
แซ่บแซ่บ
บอกแล้วไปเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนครับ
กินก็ข้าวนี่เหมาะเลย
พี่แกงปลาเค็มครับ
พี่แกงปลาเค็ม แล้วก็บอกไม่อร่อยไม่อร่อยโถ่
ตัวเก้ากิน
โอเคทุกคนเช้านี้ก็เดี๋ยวเรามาตกปลากันนะบรรยากาศแบบสุดยอดมากเลยนะครับผมวันนี้ก็ผมจะตกเป็นชิงหลิวระยะ 4.5 กระบองวานอนที่ทุกคนถามถึงนะครับเร็วๆนี้ไม่นานแล้วนะครับผมตอนนี้ผลิตเกือบเสร็จทั้งหมดแล้วนะฮะแต่ว่ามันติดโควิดไงทุกคนแล้วก็ลักษณะการตกวันนี้ก็ผมตกเป็นแบบไม้ตายอียิปต์นะฮะนี่นะฮะตะขอก็เป็นตะขอเบอร์ 5 นะครับผมของจินดามณีเบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่านะครับซองละ 35 บาทนะครับผมโอเค
มาลุยแต่ว่าปลาเล็กเยอะมากเมื่อกี้ตกไปก็ได้ไป1ตัวปลาเล็ก1ตัวก็ปลานิลเอเลี่ยน1ตัวนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคนว่ามันเป็นปลานิลเอเลี่ยนแบบไหนนะฮะ
โอ้ยรุดว่ะ เป็นเอ็นนะแถวเอ็น
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งาม
นี่ครับผมมันเป็นปลานี่แหละปลาขี้หยอกเยอะมากลงไปคือกินเลย
นี่นะจอมเงา คนว่าออกกำลังกายเลย
ไปตามเอาอย่าง
พุดเป็นพุดเลย
มาจ้า
ตักตักมานี่ตัก
โอ้รับเอาปิ้งไปปิ้งไปลากมาลากมาลากมาลากเข้ามาโอ้ยอีแก ได้แล้วได้แล้ว
ดีนะเกือบรุด
โอ้ยกระบะเอาสวิงมาไปเว้ยนี่บัดได้เลยเนี่ย
โอ้พี่เนตอุตส่าห์วิ่งมา ตักให้เนี่ย
แม่จับจากแววดีเนี่ย
แต่ละครั้งไปไปโอ้โห นี่
อีเหี้ยกูอยากได้ป่าหยาง
แต่ละตำบลไปเฝ้ามัน
เฮ้ย โอ้โห
บิดมาสักหน่อย
นี่
มาแล้ว
ได้อยู่แล้ว
นี่ มิดมิดนี่ จะเนื้อจะเนื้อจะเนื้อนี่นี่ เฮ้ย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 ตัวขยับซ้ายเว้ย อันนี้เหรอ
อืม
ชัวร์นะ ชัวร์เปล่าวะ
อยู่ไหมอ่ะ จุก เฮ้ยใหญ่อะ เฮ้ย
รูด
โอ้ยอย่าลุก
เด็กคนล้านเนี่ยจะโอ้ ได้อยู่นะ
โอ้ยปากจะแว่งแล้วนะ
จุก
วัดแหงเกิน
แต่กะเดียวก็ได้แค่แกนตามาเหมาะ
ขนาดหน้าดีเนี่ยได้แต่ขี้ยอกอ่ะเดี๋ยวเนี่ย
สวัสดีครับชื่ออะไรครับวันนี้เนี่ย
วันนี้ผมได้คำสั่งจากผู้หลวงเนาะ
ครับผม
เป็นลายหินกลุ่มลายของอำเภออย่างพวกท่านเขาลงชักชวนกลับมารวมกลุ่มกับไทเบสเนาะ
อ๋อ
ครับผมสารวัตรกำนันสุรินทร์วิ่งเงินครับสารวัตรกำนันตำบลในปังครับ
โอเค
เลยขอให้ท่านกลับก่อนเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงโควิดตัวเนาะ
โอเคครับอ๋อได้ครับได้ครับโอเค
ผม เดี๋ยวผมขอเก็บลูกครับเนาะ
ได้ครับได้ครับโอเคพวกเราก็ไม่ขัดขืนนะครับก็เก็บของเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวมีน้องๆมาช่วยขนเป็นไงวันนี้ทริปนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับสนุกครับผม
ไว้มีโอกาสได้เจอกันนะ รอโควิดหายกันเนาะโอเค
ตื่นค่ะตื่น
ก็สำหรับทริปนี้นะครับเราจะไม่กลับบ้านนะครับเราจะไปต่อแต่จะไปต่อในช่องของพี่ไกด์นะครับ
เฮ้ย
ไปไหม
ได้ครับ
โอเคเราจะไม่กลับ
นี้เลยเหรอ
คือเราจะไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้วล่ะเดี๋ยวไปรอดูที่ช่องพี่ไกด์แล้วกันเราจะคิดระหว่างทางแม่งเลยโอเคไหม
ได้ครับ
ก็ผมก็เข้าใจคนที่เขามาบอกเราให้เก็บของนะฮะเพราะโดนคำสั่งจากผู้ใหญ่มาประมาณนั้นนะครับผม ก็ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับชุดนี้นะครับผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องปิดอ่างเก็บน้ำที่มันแบบอากาศมันโคตรโฟเลยนะทุกคนแล้วแม่งเซเว่นเปิดไอ้เหี้ยห้างเปิดคือมันเป็นพื้นที่ปิดด้วยซ้ำนะครับคือแทนที่ช่วงเวลาแบบเนี้ยควรจะเปิดสถานที่แบบเนี้ยเพื่อให้คนมาพักผ่อนทุกวันนี้พวกเราก็เครียดกันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะสิ่งที่ควรจะทำก็ไม่ทำนะฮะ วัคซีนจองคิวก็ไม่ได้ระบบเป็นเหี้ยมากคือไม่รู้คิดอะไรกันอยู่นะฮะไม่รู้จะพูดยังไง หัว อย่างเดียวนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันในช่องของพี่ไกด์นะครับผม
ได้เลยครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมไกด์12ครับเรามีโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆอยู่นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่นุด้วยนะครับแล้วก็ช่องไกด์12นะเราจะผ่านยุคนี้ไปด้วยกันนะครับผมเข้าใจครับแล้วก็ฝากติดตามนะว่าหลังจากนี้มาแน่นอนครับโอเค let's go อย่าซีเรียสมากมาย
อะไร
อะไร ร้อย นี่ครับทุกคนคือปลานิลเขาเรียกว่าเป็นปลาที่ปกติรูปร่างลักษณะมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะอันนี้คือหัวเขามันจะโตครับแล้วก็รูปร่างมันจะเล็กมันคล้ายๆเป็นเอเลี่ยนซึ่งมันแปลกมากนะครับถ้าใครมีความรู้นะครับก็สามารถบอกผมได้มันกินไม่อิ่มเหรอมันไม่ใช่ค่ะมันคือแบบมันไม่ใช่นะมันแปลกๆครับอาหารมันรสป่ามันเยอะเกินมันลู่กันกินอาหาร ไม่รู้เหมือนกัน
คือ หัวโต
ตาโต
ตาก็โตโตแบบ
แปลกๆเนาะ
แปลกๆเลยนะ
เฮ้ยหรือว่ามันเป็นปลาที่แบบถ้าเอามาขายแบบปลาแปลกอะตัวเป็นหลายหมื่นนะครับทุกคน
จริง
เฮ้ยจริงคล้ายๆแบบปลาหมอไงหรือว่าปลาตะเพียนที่แบบสั้นๆก็ขายกันราคา
short body
ใช่ใช่ใช่